สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในไลน์เกมเศรษฐีนั่นเอง และแล้ว จี เอ็ม ก็ทำการดัดหลังเราเป็นที่เรียบร้อยอีกหนึ่งครั้งเนาะ เหมือนแบบว่า จี เอ็ม จะเอาตัวละครประจำเดือนเข้ามาเร็วกว่าที่คิดเนาะ นั่นก็คือน้องอะไรน้อง แอลโลนี่นั่นเองทุกคน โดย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  เอ่อแป๊บหนึ่งเนาะอยู่ไหนอยู่ไหนน้องต้องอยู่ที่การ์ดตัวละครมาใหม่ โอเค น้องแอโรนี่เนาะมาในสองเวอร์ชันเนาะก็คือตำนานกับ Evolution ตำนานเนี่ย เอฟเฟกต์ของน้องก็คือเมื่อตกพื้นที่หัวมุมมีโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ติดตั้งวงเวทเนาะแล้วก็ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มค่าผ่านทางที่เมืองที่ในแถวนั้นน่ะ จะพูดยังไงดีทุกคนจะงงไหมสมมติว่าเราสร้างแลนด์มาร์คสามหลังเรามาตกหัวมุมใช่ไหม แล้วใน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 ลายแรกมีแลนด์ไอ้มีเมืองที่เป็นเป็นแลนด์มาร์คอยู่ เราสามารถอัปเกรดให้กลายเป็นแลนด์มาร์คได้โดยตรงเลยเนาะแล้วก็สามารถเรียกฝั่งตรงข้ามแบบสุ่มเนาะให้มาตกที่อ่า แลนด์มาร์คของเราได้ทันทีเลยเนาะแล้วก็น้องมากับอีก skill หนึ่งก็คือเมื่อมีการเคลื่อนย้าย อ่าสองครั้งขึ้นไปก็จะส่งศัตรูไปที่เกาะร้าง ส่วน skill วงเวทเนี่ย ถ้าเราผ่านเนี่ย วงเวทจะทำการสร้างแลนด์มาร์คเป็นดาวตกเนาะบนบนลายลายที่เราผ่านเลยสมมติว่าจุดสตาร์ทเนี่ยก็จะสร้างลายแรก ถ้าเรามีวงเวทอยู่ตรงคุก หรือเกาะร้างก็จะสร้างลายสองถ้าเรามีโอลิมอยู่ตรงโอลิมปิกก็จะสร้างลายสามและถ้าเรามีอยู่ตรงวงเวทอยู่ตรงเที่ยวรอบโลกก็จะสร้างแลนด์มาร์คตรงลายสี่เนาะเราก็ไม่ได้แค่สร้างแลนด์มาร์คอย่างเดียวเนาะน้องสามารถ ทำให้เมืองฝ่ายตรงข้ามเนี่ยที่โดนดาวตกของเราเนี่ยโดนป้ายสีได้ด้วยเนาะโอเค อาจจะงงๆเนาะถ้าเกิดใครเคยเล่นเซิร์ฟเกาหลีมาแล้วก็จะไม่งงเนาะ โดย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  น้องแอลโรนี่เนี่ยในอ่าเวอร์ชันตำนานเนี่ย จะมากกว่าน้องแอลโรนี่เวอร์ชัน Evo อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หมดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นการตกหัวมุม การสร้างวงเวท การเพิ่มค่าผ่านทางแล้วเรียกฝั่งตรงข้ามเนี่ย เพราะว่าถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ย skill ของน้องจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เนาะ ถ้าเป็นตัว Evo จะอยู่ที่ แปดสิบห้า เนาะ ก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์มาตรงนี้เนาะ ส่วนอีก skill หนึ่งก็คือเมื่อตกพื้นที่หัวมุมนี่ ก็จะสามารถย้ายไปยังพื้นที่ของฉันได้ทันทีเลย แล้วก็เพิ่มโอกาส สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ทอยลูกเต๋า double เมื่อ ทอยครบสามครั้งเนี่ย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังพื้นที่ที่ต้องการเนาะ ส่วนแบบ อะไรนะ แบบ Evo ก็จาก สามสิบสาม เพิ่มโอกาส double ก็จะเป็น สามสิบ เนาะ โอกาส แปดสิบห้า ก็เป็น แปดสิบ แล้วก็โอกาสย้ายจาก แปดสิบ ก็เป็น แปดสิบห้า เนาะ อืม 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 เรามาดูวิธีการตามหากันดีกว่าเนาะ วิธีการตามหาน้องอัลโลนี่นั้น เราจะต้องตามหาสิ่งที่เรียกว่า เสื้ออัลโลนี่หนึ่งถึงสี่ อย่างละสองใบเพื่อมาแลกเป็นที่ประดับผม แลกที่ประดับผมครบห้าใบก็จะมาแลกเป็น Evo อัลโลนี่ ส่วนถ้าใครมีเงินก็สามารถเติมเอา คาถาแอลโลนี่เพื่ออัปเกรดเป็นตำนานอัลโลนี่ S บวกได้เลยนะจ๊ะทุกคน เอ่อ ทำไงดี คือบอกเลยว่า เพชรเหลือแค่ แปดพัน จะปิดไหม ไม่รู้ นี่น้องอยู่ในแพ็กการ์ดนี้เนาะ มาดูอัตราการสุ่ม อัตราการสุ่มนั้น เสื้อ หนึ่งออกยากสุดอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ เสื้อสอง สิบสอง เสื้อสาม ยี่สิบเก้า เสื้อสี่ สี่สิบสี่ เนาะ ก็คือเสื้อสี่ออกง่าย แล้วก็กระโปรง A บวก อารอนี่ สามนะ A บวกสามเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่า A บวกอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะ ไม่ใช่ A บวกสาม A บวกสอง อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ และ A บวกหนึ่ง อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ อืม แล้วก็มีการรวมแบบฟิกด้วยนะ ถ้าเราเอากระโปรงอารอนี่ไปรวมเนี่ย ก็จะมีโอกาสได้ปีศาจโรมี่ ชูชู เจ้าหญิงน้ำแข็งเกลดา ไปรษณีย์เลอบัง สาวน้อยโซเฟีย โกลเด้นคาเรน อาชา เทอร่าเทพอัคคี สวี อ่า สโนว์ควีน อิซาเบล แล้วก็ อีเวล อโลนี่เนาะ อืม ก็ ทำไมมาตอนนี้ ก็คือว่าง่ายๆคือ จี เอ็ม เอา อีเวนต์เลยหลังมาล่อเราก่อนเพื่อให้เรามาหาตัวละครเนาะ อ่า ร้านค้ายังไม่เปิดเนาะ อืม เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าคาถาแอลโลนี่มันเท่าไหร่ ต้องไปที่ไหน ต้องไปที่ประกาศใช่ไหม ประกาศ ประกาศ แล้วไปที่โปรโมชั่นพิเศษเนาะ คาถาแอลโลนี่ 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 อ้าว ไปไหน แพ็กเกจพิเศษ ยี่สิบเซน คาถาแอลโลนี่ สิบเซน สามร้อย สามร้อย แก สามร้อย เล่นตัวธรรมดาก็ได้ ไม่ต้องเอาตัว อีโว หรอก เพราะว่า skill มันก็ต่างกันแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ กับ สามเปอร์เซ็นต์ เนาะ เดี๋ยวเรามาลองสุ่มขำๆ สัก สักนิดนึง ดูซิว่าจะอะไรออกบ้าง ปาบ โอ้โห เสื้อสาม รัวๆเลยจ้า เสื้อออกมารัวๆเลยจ้า เสื้อสองเนาะ ก็คือเสื้อหนึ่งไม่ออก บอกเสื้อหนึ่งนี่ สองเปอร์เซ็นต์ อ่า สุ่มสักพันหนึ่งแล้วกันเนาะ อ่า มีเสื้อมาหนึ่งมาหนึ่งตัวเนาะ ก็คือ จี เอ็ม เอามาล่อ โอเค บอกเลยว่า อยาก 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 อยากมากๆ อยากมากๆเลย จี เอ็ม จี เอ็ม จี เอ็ม จะดัดหลังนี้ไม่ได้นะ จี เอ็ม เดี๋ยวเรามาลองเปิดดู เอ๊ะ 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 เรามีอะไรอยู่ตรงนี้ อะไรเนี่ย ไอเทมต้นกล้า ไม่รู้ทำอะไรเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาเปิด แพ็คแถมดีกว่า ดูซิว่าเสื้อออกไหม ถ้าเสื้อออกอีกสักตัวหนึ่งก็น่าทำอยู่ แต่ถ้าเสื้อไม่ออกก็ bye bye นะแอลโลนี่ bye bye จริงเหรอ ไม่จริง เดี๋ยวก็ทำ ไม่ทำเท่ากับ ทำ โอเค กระโปรง A บวกสองมา ก็ไหนดูซิขาดอะไร การแลกเปลี่ยน อ๋อ ต้นอ่อนเนาะ ก็ชนะแผนที่ผลไม้ได้รับต้องหนึ่งร้อยเพชรเนาะ ก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะทุกๆคนนะจ๊ะ เอ่อ ตอนนี้ขาดอะไรบ้าง ไหนดูซิ เออ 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 โอ้ ก็ ก็หนักอยู่ โอเค สำหรับวันนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อน ไปละ บ๊ายบาย ถ้าทำ Event เดี๋ยวก็คงมีคลิปใหม่ให้ดู แต่ถ้าไม่ทำก็ไม่มีไปแล้วนะจ๊ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะ See ya ใครจะบริจาคเพชรก็ได้นะ ไปละ